เลือกได้เลยนะจ๊ะเป็นชุดชุดละ50พี่หรือเลือกจอดจงใหม่เลย เลือก184 180 บาทเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยเดี๋ยวตรงนั้นมันแดดนะเดี๋ยวดำนะ อันนี้ทำยังไงดีครับหั่นเลยไหม หั่นเลยนะ น้ำต้มทำไงดีครับมีเปรี้ยวขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มจ้ะ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะ น้ำต้มฟรีนะเอาไปพกด้วยไหม เปรี้ยวขมดี จิ้มน้ำจิ้มก็ได้ส่วนหนึ่งเพราะเนื้อมันเยอะโอเค ไปเปื่อยเลย โอเคครับ โอนแล้วสลิป เรียบร้อย180เอาไปจิ้มน้ำจิ้มแยกนะเป็นผมไปเนาะ เอาเปรี้ยวเนาะน้ำต้มขมไม่มีเอาเปรี้ยวหน่อยให้พี่ หน่อย
ดูก่อนได้ค่ะ
ไปเรียกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะต้มได้วัวจะไปเปื่อยเลย ผม ถุงนี้จานนี้ดูราคานะครับ270 บาท โอเคครับ confirm อันนี้โอนแล้วนะ180แดงสวยๆอย่างนี้เลย
เอาไหนบ้างคะ น้ำเป็นแบบไหนคะ น้ำนัวไปปรุงเองเนาะ
ชุดนี้ทำน้ำต้มยังไงดีครับเปรี้ยวขมไปปรุงเอง
50ค่ะ
ได้จะไปปรุงเองเนาะ
ขอบคุณค่ะ แม่เอาไหนจ๊ะ
โอเคเสร็จแล้ว
10จ้าขอบคุณค่ะ เอาไหมคะเลือกดูก่อนได้จ้าไปเปื่อยเลยค่ะแวะเลือกแวะดูได้จ้า
ไปเรียกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะต้มได้วัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆครับบริการหั่นเปเมน้ำจิ้มเลยจ้ะ
แม่ทำให้ได้เลยจ้า
เรียบร้อยจ้ะ270 บาท และพัน
แม่จ๋า208 บาทค่ะ
10 บาทครับขอบคุณมากนะ